สวัสดีค่ะดิฉันแองจี้นี่กูยังไม่ได้ประกาศเลยเด็กคนนี้เนี่ยมองกูแล้ว พี่ช่วยนะพี่ช่วยนะสองแก้วอ่ะพี่ช่วยซื้อได้ค่ะ
เฮ้ยมาเลยมาเลยเร็วๆมานี่เลย
แก้วละสามสิบ
สามสิบให้มันไปหกสิบ
ได้ไปเลยร้อยหนึ่งแหมปลาหมึกคนนั้นด้วยนนเขาเดินมาคู่กัน
เพ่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 มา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 
เออมาเลยกลับมาเลยสามสิบ
เท่าไหร่ครับไม้เท่าไหร่ ไม้ละห้าสิบ
โอ้ยกูไม่แดกอะแพงยัง
มึงพูดอย่างนั้นได้ไง
ยอกยอก ห้าสิบบาทมึงจะกินกี่ไม้
อยากกินทั้งหมดเลย กูช่วยสิบห้าบาทเดี๋ยวกูช่วย ไม้ละห้าสิบสองไม้
เออ
สองร้อย
มึงคิดดีๆนะเดี๋ยวอีบ้าขาดทุน
พี่พี่ขายพัดเหรอ
มีกี่อันคะ
เออนี่แหละเราต้องอย่างนี้เห็นไหม
อ่าสามหนึ่งสามสามสองเนี่ยมึงปล่อยโคแล้วมึงก็เออทำทานทั้ง
เออ
เท่าไหร่นะ
หน่อยเว้ย
กี่อันนะมานี่กี่อัน
สามสิบ
อ่ะสามสิบบาทจ่ายหนึ่งสามหกเก้าสิบสองสิบห้าสองร้อยอันนี้สองไม่ใช่
เอาไปทั้งพวงไป ไป ใครจะเดินมาเดินมาขายที่เดียวเลย
โอ้ย
อันเนี้ยสองร้อยให้เขาไปสองร้อย
นี่นี่ นี่นี่ให้เราไปเลยขอบคุณมากมากค่ะ
เออมานี่มานี่
สองร้อย
ไปไปไป
น้องสาวเอาพัดไปมานี่
เอออ่าไปลูกเออแจกพัดแจก
เออมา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 น้องด้วยมา
โอ้ยพวกคุณจริงๆใจบุญเหลือเกิน
มา
ใจบุญจริงๆใจบุญจะทุนคนอื่น
มาค่ะลูกมาค่ะ
พวกมึงนี่จริงๆเชียร์
มาค่ะลูกมาเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะ เออโอเคค่ะไปค่ะ
นั่นแหละครับพี่
ไปไป
โอเคค่ะจบค่ะจบค่ะ
บาสก็เหมาแล้ว โอเค
นะคะ
อ่าเสื้อเสื้อตัวเท่าไหร่ครับเสื้อ
เฮ้ย
นี่ให้แม่ให้แม่มึงไปซื้อ
เข้าเรื่อง เออ
อีเวนเข้าเรื่อง
ไปรับตังค์ด้วยนนเห็นไหมนน
โอ้มาแล้ว
ทำไมมึงได้รางวัลช้าจังวะอีเบล
บาสด้วยบาสด้วยนี่เขาให้มึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ให้หนูด้วยเหรอ
เออเห็นไหมน่ะ
เออพี่ให้มึง
เนี่ยเราใจบุญเราก็ต้องได้คืน
ยังไงเจ้ากรรมนายเวรถีบเขาแล้ว ขอบคุณครับเอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ